สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือว่าวัฒนาชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับนะฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาสำหรับวันนี้นะครับพามาดูรถฝากขายนะครับพี่ชายที่แกขายรถด้วยกันนะครับคันนี้นะครับเป็นเจ้าของเดิมตำรวจนะครับรถราคาหลักหมื่นจะพาชมสภาพก่อนนะครับเดี๋ยวพาบอกราคานะครับว่าเป็นยังไงน่าใช้หรือเปล่านะครับ คันนี้นะครับ Mitsubishi Strada นะครับเป็นตัว Strada ปี 2540 นะครับเครื่องยนต์ 2800 cc นะครับแล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับพามาชมนะครับรถจะมีตำหนินะครับตำหนิคือพวกสีนะครับสีด้านหน้านะครับลอกไปนะครับแต่การขับขี่ทุกอย่างถือว่าปกตินะครับ ภาษีตัวนี้ขาดไปนะครับเพิ่งขาดเมื่อ 29 มกราคมนี้ลูกค้าต้องไปต่อเอานะครับหรือว่าราคานะครับ คุยกับเจ้าของได้เลยนะครับผมจะเอาเบอร์โทรแกไว้ด้านล่างนะครับสามารถติดต่อนะครับต่อรองราคากันได้นะครับล้อแม็กคันนี้เป็นขอบ 18 นะครับยางปี 2021 นะครับยางเส้นนี้เต็มนะครับยางดีมากนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับก็จะมีตำหนินิดหน่อยนะครับฝาครอบตัวนี้นะครับราคาหลักหมื่นนะครับพี่ชายแกจะขายตามสภาพนี้เลยนะครับมาดูภายในนะครับ ภายในก็เป็นเบาะผ้านะครับก็มีฝั่งนี้สมบูรณ์ครับฝั่งนั้นมีขาตรงขึ้นนะครับกับเบาะพิงนะครับแล้วก็ไฟฟ้าฝั่งนี้จะมีปัญหาอยู่นะครับลองคุยกับแกดูลองต่อราคาดูนะครับว่าให้แกทำให้นะครับ จะเท่าไหร่ต่อรองได้ไหมหรือราคาไหนนะครับคอนโซลสภาพโอเคนะครับเป็นพวงมาลัย power นะครับตัวนี้นะครับมาดูนะครับด้านหลังนะครับเบาะ ฝั่งด้านหลังเบาะยังสวยงามนะครับยังสมบูรณ์แบบอยู่นะครับน่าใช้นะครับ นะครับ รถนะครับไม่ถือว่าหนานะครับผมยางฝั่งนี้นะครับปี 2021 เหมือนกันนะครับขอบ 18 นะครับยางฝั่งนี้สวยดอกยางลึกนะครับ มาดูทางด้านท้ายนะครับรถจะมีริ้วรอยพวกนี้นะครับเอาไปเข้าไร่เข้าสวนนะครับเอาไปเข้าไร่เข้าสวนนะครับคุ้มๆนะครับ ดูแม็กไลเนอร์มีให้นะครับชายท้ายไม่ผุนะครับเคยพ่นรถคันนี้นะครับ เคยพ่นสีเคยทำสีมาทั้งคันแล้วนะครับ รถเก่าอาจจะมีทำสีเยอะหน่อยนะครับผมนะครับยางไหลก็มีนะครับด้านล่างนะครับซึ่งบางคันนะครับก็ไม่ค่อยจะเจอนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ตำหนิของยางนะครับก็คือเส้นนี้นะครับไม่รู้ว่าโดนอะไรกรีดไปนะครับ นี่ครับเสียดายนิดนึงนะครับซึ่งเป็นยางปี 2021 ด้วยนะครับ ฝั่งนี้นะครับมาดูนะครับ เม็ดอาร์คฝั่งนี้ฝั่งนู้นเดิมนะครับฝั่งนี้จะมีไม่รู้โดนอะไรนะครับเขาเคาะนิดหนึ่งนะครับไม่คว่ำแน่นอนนะครับ ก็คงจะเบียดมานะครับ แต่ว่าราคาหลักหมื่นก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม นะครับ นี่นะครับฝั่งนี้ก็จะมีเบาะขาดนะครับตรงคนขึ้นนะครับแล้วก็พนักพิงนะครับ ทีนี้เราดูนะครับ ฝั่งนี้กระจกไฟฟ้าใช้งานได้นะครับแอร์เย็นนะครับ คันนี้แอร์เย็นนะครับ ดูห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวผมพาดูเล่มทีหลังนะครับ เครื่องยนต์คันนี้ 2,800 ซีซีนะครับผม นะครับก็สนใจโทรหาพี่ชายได้นะครับโทรสอบถามพี่ชายได้นะครับ นี่ครับ คันนี้นะครับเครื่องยนต์ 2,800 ซีซีนะครับเป็นเครื่อง P-Direct นะครับก็ไม่มีเทอร์โบไม่มีอินเตอร์นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องกล่องระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับ ดูนะครับซุ้มซอกพวกนี้คือเดิมอยู่นะครับ ซุ้มซอกเดิมแต่มีการความร้อนตัวนี้นะครับยุ่ยนะครับตัวนี้นะครับมิตซูบิชิเป็นอย่างนี้ทุกคันนะครับเกิดทุกคันนะครับไม่มีว่าสวยเหมือนกับอีซูซุหรือโตโยต้านะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับให้ดูไล่คานต่างๆนะครับ รถก็จะมีแตะแค่ฝั่งด้านนี้นะครับเบียดนิดๆหน่อยๆแค่นะครับส่วนคานคือเดิมอยู่นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยนะครับเดี๋ยวผมพาฟังเสียงนะครับเดี๋ยวพาลองขับนะครับ หวังนะครับแชสซีสวยทั้งเส้นนะครับ เป็นรถตำรวจใช้นะครับ รุ่นนี้เผาหัวนิดนึงนะ เย็นนะครับแต่ว่าเครื่องร้อนแล้วไม่ต้องเผาหัวก็ได้นะครับ นี่นะครับ ดูกำลังอัดหน่อยครับ ไม่มีไอนะครับกำลังอัดนะครับ ไม่มีไอเครื่องยนต์ทำงานถือว่าโอเคนะครับจะมีเสียงวาล์วนิดๆนะครับนิดๆเองนะครับไม่ถือว่าเยอะนะครับ ดูในส่วนของหม้อน้ำนะครับ นี่นะครับดูหม้อน้ำนะครับ นี่นะครับน้ำยาไม่ขาดนะครับคันนี้ระบบน้ำดีนะครับ พวงมาลัย power กระปุก power จะอยู่ตรงนี้นะครับ แอร์ทำงานปกตินะครับเป็นพวงมาลัย power ด้วยนะครับ มาดูในเล่มนะครับเล่มนะครับ นี่ครับเล่มในนี้นะครับอาจจะไม่บอกเป็นนายตำรวจนะครับแต่บัตรเขานี้มีอยู่นะครับเป็นดาบตำรวจนะครับแกอยู่หนองเรือนี่เองนะครับ รถจดทะเบียนปี 2540 นะครับเครื่อง 2008 นะครับดีเซลนะครับผม ภาษีนะครับ900 บาทนะครับ นี่ไม่มีชำรุดสูญหายนะครับเดี๋ยวเราไปลองขับนะครับพาไปชมภายในนะครับ ภายในนะครับคันนี้นะครับ ก็แอร์เย็นนะครับแอร์ใช้งานได้แต่พวกซีดีอะไรต้องไปไล่หน่อยนะครับ ซีดีพวงมาลัยก็เป็น power นะครับไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับใช้งานได้แต่ฝั่งซ้ายนะครับต้องไปแก้ไขนะครับหรือว่าต่อรองกับพี่ชายแกได้เลยให้แกดูแลให้นะครับผม แล้วเราขับนะครับ ก็จะมีอาการออกตัวสั่นๆนิดๆนะครับ ผม นะครับให้คาดเดาก็น่าจะเป็นเรื่องของแผงคลัตช์นะครับที่มันมีรอยนะครับแต่ก็สามารถขับขี่มันแค่ตอนออกตัวเฉยๆนะครับ นี่ครับ ได้ล้อขอบ18นะครับเป็นพวงมาลัย power นะครับ ลองการขับขี่นะครับ ก็จะมีเสียงท่อนิดๆนะครับท่อซิ่งนิดๆนะครับมีเสียงท่อนิดนึง นะครับ การขับขี่นะครับถือว่าวิ่งดีนะครับสำหรับรถที่ไม่มีเทอร์โบไม่มีอินเตอร์นะครับ ช่วงล่างถือว่าศูนย์โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นคลื่นหมุนที่เขาซ่อมนะครับ ก็มีเสียงในเรื่องของ นะครับประตูอะไรต่างๆนิดหน่อยนะครับเสียงพลาสติกอะไรต่างๆแต่ช่วงล่างไม่มีปัญหานะครับไม่ดึงไม่ส่าย เป็นพวงมาลัย power ด้วยนะครับ แอร์เย็นนะครับ แอร์ถือว่าโอเคเลยนะครับ ส่วนราคาคันนี้นะครับ ราคาคันนี้ราคาเบาๆมากนะครับอยู่ที่ 95,000 บาทนะครับราคา 95,000 บาทนะครับ ต่อรองกับแกได้เลยนะครับส่วนของเหลวน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเกียร์ต่างๆนะครับคุยกับแกเอานะครับถ้าแกสามารถเปลี่ยนให้ได้ก็ลองคุยดูนะครับแต่คันนี้มันเป็นรถฝากขายนะครับผมไม่ใช่รถผมนะครับ ลองคุยกับแกดูนะครับในเรื่องของเหลวนะครับถ้าแกเหลือแกก็ น่าจะลดให้นะครับไม่น่าจะเปลี่ยนให้ นี่ครับ สนใจนะครับรถคันนี้นะครับอยู่ที่ตำบลท่าพระนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่ที่เดียวกันนะครับแต่เป็นรถพี่ชายแกราคานะครับผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับต่อรองกับแกได้ 95,000 บาทเอาไปเข้าไร่เข้าสวนนะครับเดินทางไกลก็ยังได้นะครับไม่น่ามีปัญหาใดๆนะครับ เล่มชุดโอนพร้อมเลยเอาไปแจ้งย้ายต่างจังหวัดได้เลยต่อภาษีนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการโอนนะครับหรือว่าต่อภาษีนะครับ มันจะต่อยากในเรื่องของล้อมันล้นนะครับอันนี้ลูกค้าต้องไปหาล้อเดิมใส่ก่อนนะครับ เราอาจจะมีรถหลายคันก็ถอดคันอื่นที่มันใส่แล้วไม่ล้นนะครับไปต่อภาษีไปโอนก่อนนะครับค่อยเอาล้อนี้ใส่คืนไปนะครับแค่นี้เองนะครับ ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของเลขเครื่องหรือว่าเอกสารหรือว่า นะครับเลขตัวถังนะครับมีปัญหาแค่เรื่องของล้อมันโผล่นะครับตลอเขาไม่ยอมขนส่งเขาไม่ยอมนะครับเราก็แค่หาล้อใหม่นะครับไปใส่แล้วก็โอนนะครับ ประมาณนี้นะครับสนใจนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับพี่แกชื่อเอนะครับผม นะครับ พี่เอนะครับราคา 95,000 บาทต่อรองแกได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ลองขับประมาณนี้นะครับ ก็ฝากวันนี้ต้องฝากไว้แค่นี้นะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพร้อมกับเจ้าตัว Strada คันนี้นะครับขอบคุณครับ